สวัสดีครับสำหรับวันนี้ นะ เป็นวันอังคารที่ ยี่สิบแปด มีนาคมนะครับ ตอนนี้ผมกำลังเทรดค่าเงินของ ยู เจ อยู่นะครับ นะแล้วผมก็ อันนี้ฮะ ซึ่งการ ผันผวนของค่าเงิน ยู เจ วันนี้ไม่ ไม่มากนะครับดูแล้วลักษณะก็น่าจะเป็นไซด์เวย์แล้วก็ ที่เห็นอยู่นี้เป็นเป็นกราฟ หนึ่งนาทีนะครับ ลักษณะอย่างนี้คือผมเข้าเซลไว้นะ นะ ลักษณะของกราฟอย่างนี้ก็ นะ นะ ของผมใช้เครื่องมืออยู่สองอย่างในการเทรดก็คือ เส้นพาราโบลานะคือเส้นเนี่ยนะสามเส้นแล้วก็ ตัวนี้คือเส้นบอลลิงเจอร์ขอโทษนะบอลลิงเจอร์สามเส้น นะเป็นเครื่องมือ แล้วก็ที่เป็นจุดๆอย่างนี้นะพาราโบลานะครับ ที่ผมใช้อยู่ นะ สำหรับวันนี้ทุนของผมอยู่ที่เนี่ย หกพันกว่าเหรียญ เดี๋ยวดูนะครับว่า เราจะเทรดให้มีกำไรเทรดยังไง นะถึงจะมีกำไร นะ ลักษณะทำไมผมต้องเข้า เซลไว้เดี๋ยวเรามาดู นี่ นี่ของ ห้านาทีนะกราฟของห้านาทีจะเห็นว่า ลักษณะอย่างเงี้ย เห็นไหม จะชี้ลง นะ ลักษณะของกราฟชี้ลงก็ ความหมายก็คือน่าจะเป็นที่ ขาลง นะขาลง ตรงนี้อาจจะเป็นจุดกลับตัวของ ของกราฟ นะครับถ้าลงมาถึงใกล้ๆนี้ เราไปดูกราฟห้านาที สิบห้านาทีนะ สิบห้านาทีก็ดูจะเป็นขาลงเหมือนกัน นะ สามสิบนาทีนะ ซึ่งลงมาใกล้นี้ก็จะเป็นเจอแนวต้าน นะแนวรับนะเจอแนวรับ ตัวนี้เป็นกราฟหนึ่งชั่วโมงนะ คือกราฟหนึ่งชั่วโมงนี้หนึ่งชั่วโมงสี่ชั่วโมง นะ เนี่ยสำคัญนะว่า เพราะว่าจะ ดูว่าเรา วันนี้เราควรจะ เข้า sell หรือ buy ก็ควรจะดูที่ที่กราฟวันก่อนนะคือกราฟ day นะ ลักษณะของกราฟ day นี่จะเห็นว่าจะเป็น ยังเป็นขาลงอยู่นะก็คือต้อง sell สำหรับการ เข้าซื้อขายนะ งั้นโอกาสที่จะ buy นี่ก็มีเหมือนกันแต่ว่ามันมันจะจะน้อย งั้นโอกาสที่เราจะเสียก็มีเยอะงั้นวันนี้ก็ยังเป็น sell อยู่ นะค่าเงินดอลลาร์ก็ยังอ่อนค่าอยู่ นะ อย่างเมื่อวานเนี่ยนี่นี่นี่คือครับเมื่อวานนี้ก็อ่อนค่าลงไปเนี่ยดู ที่ร้อยสิบ จุด หนึ่งศูนย์สองเหรียญ นะฮะต่อเยน นะก็ยังอ่อนค่าอยู่ นะงั้นวันนี้ก็ นี่นี่กราฟ day ของวันนี้ ยังไงวันนี้ก็ ค่าเงิน ดอลลาร์ก็ยังอ่อนค่าลงไป อีกเหมือนเดิมเหมือนเดิมนะ งั้น การ เข้าเทรดเราก็ต้อง ดูกราฟ day ก่อนว่าเทรนของวันนี้น่าจะเป็น ขึ้นหรือลงซึ่งเราต้องต้องมีความรู้ แล้วก็ สังเกตในเรื่องของ ของตัวกราฟนี้ นะถ้าเราสังเกตตัวนี้ได้แล้วก็เรียนรู้ตรงนี้ได้ได้ดีเราก็จะจะทำกำไรได้นะซึ่งก็ไม่ยากนะครับ นะ งั้นตรงนี้ก็จะเป็นกราฟช่วงสี่ชั่วโมงจะเห็นว่าสี่ชั่วโมงเนี่ย นะ เห็นไหม ลักษณะอย่างนี้ก็คือเป็นลักษณะของขาลง นะงั้นการเข้า เซลไว้ เนี่ย ผมก็จะเข้าเซลไว้ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ นะ ในกราฟสามสิบนาทีจะเห็นว่าเราเจอแนวต้านแนวรับตรงนี้ เมื่อเจอแนวรับตรงนี้ก็มีโอกาสที่ว่า เมื่อลงมาสุดแล้วเจอแนวรับ กราฟตัวนี้นะก็จะ วิ่งขึ้น นะ แต่เราไม่ไม่ไม่ต้องตกใจนะครับถ้าหากว่าเรา เล่นเทรนระยะยาวหรือระยะสั้นเพราะยังไงวันนี้ยังไงก็ต้องลงอยู่ดี นะเพราะว่า ในสามสิบนาทีสิบห้าหรือห้านาทีนี้เป็นเป็นเรียกเรียกว่ากราฟย่อยกราฟย่อยของกราฟ day นะฮะ นี่ นี่สิบห้านาทีก็ยังเป็น ขาลงอยู่นะ ดูที่ตัวเลขตอนนี้ <coughs> ตอนนี้เรามีกำไรอยู่ที่สองร้อย สามร้อย สามร้อยกว่าเหรียญนะฮะ นี่สามร้อยกว่าเหรียญนะ นะฮะ คือถ้ากราฟเนี่ยกำลังลงอยู่นะฮะถ้ามา เจอแนวรับแล้วก็ทะลุแนวรับมาได้ก็จะลงไปอีกยาว นะงั้นก็จะลงไปเราก็จะทำกำไรได้ นะ วันนี้ผมตั้งเป้าไว้ก็ไม่เยอะมากก็สักพันเหรียญ นะครับ เพราะว่าการ เคลื่อนตัวของ ผันผลของค่าเงิน ยู เอส วันนี้ น้อยนะฮะ ไปดูกราฟหนึ่งนาทีเนี่ย นี่กราฟหนึ่งนาที ก็กราฟกำลังลงมาครับ ถ้าทะลุแนวรับนี้ได้แล้วก็ทะลุ ถึงเส้นพาราโบไอตัวจุดไข่ปลาเนี่ยหรือไอ พาราโบลา ตัวนี้ได้นะ ฉะนั้น การลงของ กราฟก็ยัง ลงอีกเยอะนะ นี่ตัวเลขเราอยู่ที่สามร้อยหกสิบเอ็ดเหรียญ นะครับ ตรงนี้เทรดไปวิเคราะห์ไปนะครับเพื่อให้เห็นชัดว่า เเราเทรดยังไง นะเทรดยังไงให้รวยเทรดยังไงให้มีกำไร นะเทรดไปวิเคราะห์ไปให้ดูนะครับสำหรับท่านที่เข้ามา ชมก็จะได้ เห็นชัดนะว่า อ๋อมันมีกำไรจริงนะฮะแล้วเราเทรดจริงๆนะครับแล้วก็เป็นไปตามที่ที่เราคาดการณ์หรือวิเคราะห์หรือเปล่านี่ฮะเห็นไหม พอทะลุนี่นี่ตัวเลข ไปที่ห้าร้อยกว่าเหรียญแล้วครับ เนี่ย นี่ครับลงมาแรงไหม นี่กราฟหนึ่งนาทีดูไปดูกราฟห้านาทีนะฮะถ้ากราฟห้านาทีเมื่อกี้เนี่ยถ้าก็ทะลุ นี่ลงไปก็จะแรงลงไปอีกนะฮะก็ยังลงไป นะฮะเหลือนิดเดียวครับ ทะลุไหมครับ ทะลุไหมครับ เนี่ยฮะ นี่ครับ เจ็ดร้อยกว่าเหรียญแล้วครับทะลุแล้วครับอย่างนี้ นะ ผมใช้สองเครื่องมือนี้ในการวิเคราะห์ว่า กราฟจะขึ้นหรือจะลงวันนี้นะก็ก็จะดูวิเคราะห์ ตรงนี้ นะ ลักษณะอย่างนี้ก็คือว่าถ้าว่า กราฟวิ่งมาชน จุดไข่ปลาหรือพาราโบลาตัวนี้แล้วก็มันก็จะเด้งขึ้นไปอยู่ข้างบนลักษณะนี้ก็คือจะ กราฟก็ยังลงอยู่นะและลงอย่างต่อเนื่องนะฮะ เราก็ดูดูเส้น ไอ้ Bollinger นี้ประกอบนะก็จะเห็นว่าก็ยังลงอยู่เนี่ยฮะเห็นไหมฮะ เนี่ยตอนนี้ไปอยู่ที่เก้าร้อยสี่สิบเหรียญแล้ว นะงั้น หนึ่งพัน เหรียญก็เป็นเรื่องที่ ไม่เกินความคาดหมายนะ นี่ครับ ใช้เวลาไปก็ประมาณสิบนาทีนะก็ หนึ่งพัน เหรียญสำหรับของวันนี้ นะ ซึ่งก็ยังยังลงได้อีกครับ เนี่ย พันกว่าเหรียญแล้ว นะงั้นสิ่งที่ผมตั้งเป้าหมายไว้สำหรับวันนี้ก็ ประสบความสำเร็จแล้วนะครับ ถ้าคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ สามหมื่นห้าพัน นะใช้เวลาประมาณสิบนาที สิบเอ็ดนาทีนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ